สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอเทพศาตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทพประสาททะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาคนรักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมบุญสร้างบารมี สร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นให้แล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับ หรือ Facebook แล้วก็ Facebook Fanpage ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้ว เพื่อนๆสามารถที่จะ เข้าไป แอดเพื่อนกดติดตามกันได้เลยนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เรา ราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเอง รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการ มีบริการเก็บปลายทางด้วย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวัตถุมงคลมีดหมอแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆ ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ซึ่งคลิปนี้นี่มีดค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเนื่องจากตอนนี้มีดขาดแคลนนะครับ มีดนี่หายากมากๆแล้วนะตอนนี้นี่ คนก็ตามเก็บกันหมดนะครับเพื่อน แต่ละคนเนี่ยนะครับแต่ละท่านเนี่ย มี เกินหนึ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีด ตั้งแต่มีการจัดสร้างมาเนี่ย ไม่เยอะเลยนะครับ ดังนั้นนี่จึงมี นะครับ ผู้ที่ศรัทธาเนี่ยนะครับ นักสะสมเนี่ยตามเก็บกันเยอะนะครับทำให้มีดขาดแคลนนะครับตอนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ มีดในตำนานอีกรุ่นนะครับนั่นก็คือรุ่นหอระฆังปีหกสิบ เถียนอยู่นี้ก็จะเป็นขนาดสาลิกานะครับใบ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ยาวรวมประมาณ สาม นิ้วนะครับ จำนวนการสร้างน้อยนะครับเพียง ห้าร้อย เล่มเท่านั้นนะครับปลุกเสกสี่วาระกับอีกหนึ่งไตรมาสนะครับรวมทั้งพิธีเสาห้าปีหกสิบ ซึ่งเป็นฤกษ์เสาห้าตัวผู้นะครับเป็นวันพญาวันนะครับแล้วก็ ไตรมาสปีหกสิบด้วยนะครับดังนั้นนี่รุ่นนี้นี่สามารถที่จะใช้แทน รุ่นเสาห้าปีหกสิบที่ว่าหายากๆหรือไตรมาสปีหกสิบได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ มองหาอยู่นะครับรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับเป็นรุ่นที่ประสบการณ์สูงมานานแล้วนะครับมีดสาริกาเนี่ยนะครับ ตอนที่ผมเข้ามาศึกษาใหม่ๆเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าจะมีคนโพสต์แต่ผมจำโพสต์ไม่ได้แล้วนะครับ เขาพกติดตัวไปแล้วก็ นะครับมอไซค์เนี่ยนะครับลงถนนแบบ เห็นสภาพแล้วก็ไม่น่าจะเหลือนะครับก็ปรากฏว่าไม่เป็นอะไรเลยนะครับรถก็อาจจะพังนะครับ ซึ่ง มีดของหลวงพ่อเนี่ยประสบการณ์ หลายอย่างนะครับ เยอะแยะเลยนะครับเอาเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลก็แล้วกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับด้านและฝักทำจากไม้เสาศาลาหลังเก่านะครับเป็นไม้ประดู่ นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ถือว่าหายากแล้วในปัจจุบันนะครับ ดูได้นะครับนานๆทีจะมีเข้ามานะครับ ไปกันต่อไปนะครับก็จะเป็นรุ่นกันภัย ปีหกสองนั่นเอง นะครับ สองจุดห้า นิ้วด้ามตัด แบบนี้นี่จำนวนการสร้างน้อยครับเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มเท่านั้นนะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับ สองจุดห้า นิ้ว วาระพิเศษแบบนี้ตอกลายหน้าเกี้ยวได้สวยงาม นะครับ แล้วก็ด้านและฝักทำจากไม้สลา กุฏิหลังเก่าหลวงปู่เฮงวัดสารดินนะครับ ซึ่ง รุ่นนี้นี่ประสบการณ์สูงนะครับ แล้วก็สร้างน้อยกว่ารุ่นแรกอีกนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย พบเจอน้อยมากๆนะครับเนี่ยก็เพิ่งได้เข้ามา แต่ที่มองหาอยู่ก็สอบถามมาได้นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นนะครับรุ่นฉลองหอระฆังปีหกสามนะครับซึ่งคลิปนี้ก็มี มาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับอย่างที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็น สองจุดห้า นิ้ว ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับทางร้านเนี่ยมีให้บูชานะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้ว สองจุดห้า นิ้วแบบนี้ ห้า นิ้ว เจ็ด นิ้ว แล้วก็ เก้า นิ้วนะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจนะครับ ใบเป็นเหล็กอาถรรพ์ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณ นะครับประสบการณ์สูงนะครับมีซองสวยๆให้ นะครับ ปลุกเสกนี่หลายวาระเลยนะครับมวลสารเนี่ยมาจากตัวประเทศเลยนะครับ เป็นมีดที่มีประสบการณ์สูงแล้วก็มีองค์ประกอบในการที่จะเป็นมีด ราคาแพงเป็นมีดหลักๆในอนาคตเนี่ยนะครับมีแทบจะทุกองค์ประกอบเลยนะครับถ้าท่านใดที่มองหาอยู่ก็ทักสอบถามมาได้เลยนะครับ หรือจะเป็นมีดวัดในตำนานนะครับก็มีมา แบ่งปันเช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สองจุดห้า นิ้ว ต่อโค้ดพัด ถือว่าเป็นมีดที่ต่อโค้ดอย่างเป็นทางการรุ่นแรกของวัดห้วยด้วนนะครับ ซึ่งเล่มนี้นะครับด้านฝักทำจากไม้ประยุงนะครับมีรอยจานที่ฝักด้วย นะครับ ส่วนอีกเล่มก็จะเป็นนะครับมีดขนาดปากกา สองจุดห้า นิ้วปี หกสอง นะครับ ด้านและฝักทำจากไม้ประยุง ก็มีรอยจานด้วยที่ฝักนะครับ ช่วงนี้มีดก็ขาดนะครับ ก็ได้มีดเดิมๆมาอัดก็ อย่างมีดแบบนี้นี่นานๆทีจะเข้ามา อย่างน้อยก็ให้เพื่อน มีความรู้ นะครับ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันไปก่อนนะครับ ยอมรับว่าตอนนี้มีดขาดจริงๆนะครับ รายการต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับพระปิดตายันยุ่งปีห้าแปดนะครับ หรือที่เรียก ชื่อรุ่นว่านะครับรุ่นสมปรารถนานะครับเทียนอยู่นี้ก็จะเป็นนะครับ เนื้อทองเหลืองชุบทองกรรมการนะครับ พิเศษนะครับองค์นี้นี่ ประกวดติดรางวัลที่สองนะครับดังนั้นนี่องค์นี้มีใบประกาศ ให้ด้วยนะครับ พระปิดตารุ่นนี้นี่เป็นพระปิดตายอดนิยมมานานแล้วนะครับ มีอยู่ในรายการประกวดแทบจะทุก งานนะครับ แล้วก็เป็นพระปิดตาที่สร้างน้อยนะครับ อย่างกรรมการชุบทองแบบนี้นี่จำนวนการสร้างเพียงหนึ่งร้อยเก้าองค์เท่านั้นนะครับ เป็นพระปิดตายันยุ่ง คล้ายๆของหลวงพ่อเอี่ยมนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ แล้วก็องค์เล็กน่ารักนะครับมาพร้อมใบประกาศนะครับถ้าใครสนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนอีกองค์ก็จะเป็นนะครับพระปิดตาสมปรารถนา เช่นกันนะครับ เป็นพระปิดตายันยุ่งออกปีห้าแปด องค์ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับไม่ได้ชุบทองนะครับ ซึ่งจำนวนการสร้างนะครับ หนึ่งพันเก้า องค์เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับสอง เนื้อสองอย่างเนี่ยรวมกันก็พันหน่อยๆนะครับดังนั้นนี่จึงไม่แปลกนะครับที่นานๆทีจะ มีเข้ามาแบบนี้นะครับ ผมก็ถือว่าโชคดีนะครับได้มาจากกลางเดียวกันถึงสององค์เลยนะครับก็เอามานะครับลงเผยแพร่บารมีนะครับ ราคาก็ ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับไม่ได้สูงอะไรมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเป็นพระดีปีลึกแล้วก็หายากเนี่ยนะครับและแถมยังมีในรายการประกวดด้วยเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็น นะครับ อ่าเป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นนะครับที่ นะครับน่าสะสมบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านที่มองหาอยู่ก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนรายการนี้ก็จะเป็นนะครับ รูปหล่อนะครับเสาห้าปีหกสองนะครับ เป็นเนื้อระฆังเก่าโบราณนะครับหล่อมาแล้วก็มีต่อโค้ด พัดเก้าแปดด้วยนะครับ เป็นรุ่นที่ปลุกเสกได้อย่างเข้มขลังนะครับ องค์นี้นี่มาพร้อมลูกอมเสาห้าปีหกสองด้วยนะครับดังนั้นนี่ชุดนี้นี่ยกคู่ไปเลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับเลี่ยมพร้อมใช้ไว้แล้วนะครับผมบอกเลยว่าหายากนะครับองค์นี้นี่หมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ จำนวนการสร้างน้อยนะครับหลักร้อยเท่านั้นนะครับถ้าที่มองหาอยู่ก็ทักมาได้เลยนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นนะครับรูปหล่อเสาห้าปีหกศูนย์นะครับ รุ่นนี้ถือว่านะครับจำนวนการสร้างเนี่ยนะครับน้อยนะครับเพียง หนึ่งพัน องค์เท่านั้นนะครับ แล้วก็เอาเข้าไปบรรจุอยู่ในฐานพระบูชาซะส่วนใหญ่นะครับดังนั้นนี่เหลือให้บูชาจริงๆอยู่ไม่กี่องค์เท่านั้นนะครับ เป็นเนื้ออวกาผสมชนวนเนื้อทองระฆังเก่าอายุหลายร้อยปีเลยนะครับต่อโค้ดตัวพระอยู่ที่ใต้ฐานนะครับองค์นี้ผิว สวยมากนะครับเดิมๆเลี่ยมเก็บผิวไว้อย่างดีนะครับพร้อมใช้นะครับเสาห้าปีหกศูนย์เนี่ยถือว่าเป็นวันพญาวันนะครับดังนั้นนี่วัตถุมงคลที่ปลุกเสกเสาห้านะครับย่อมจะมีความศักดิ์สิทธิ์พิเศษกว่าวันอื่นนะครับแล้วก็วันพญาวันเนี่ยนานๆทีจะมีครั้งนะครับดังนั้นนี่ รุ่นนี้นี่ถือว่าเป็นรุ่นที่น่า ห้อยคอที่สุดเลยอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับรูปสามเกจิอัดกระจกนะครับ เป็นรูปสามเกจิ ที่เรียกว่ารุ่นหอฉัน หรือรุ่นฟ้าผ่านั่นเองนะครับมีผู้ที่นำไปใช้บูชานะครับแขวนติดตัว นะครับแล้วเกิดปรากฏการณ์ฟ้าผ่าถึงสองครั้งแต่ไม่เป็นไร ก็รุ่นนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นสามเกจิก็จะเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับหลวงพ่อเดิมแล้วก็หลวงพ่อเทพวัดสัตทะเล นะครับของเก๊มีระบาด มานานแล้วนะครับแล้วก็สร้างกันน้อยเพียงสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับน้อยกว่าเหรียญเยอะนะครับแต่ราคาเบากว่า นะครับแล้วก็ประสบการณ์ก็เหมือนเหมือนกันนะครับปลุกเสกไตรมาสปีห้าเก้าเต็มๆนะครับถ้าที่มองหาอยู่ก็ทักสอบถามมาได้นะครับเรียบพร้อมใช้แบบนี้เลย นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ เหรียญยอดนิยมนะครับอีกรุ่นนะครับนั่นคือเหรียญล้อแม็กปีสามห้านะครับ วัตถุมงคลยุคเก่าเนี่ยนะครับที่โด่งดังที่สุด แล้วก็เป็นที่สอดแสวงหาที่สุดก็คือเหรียญไข่ปลารุ่นแรกปีสามห้านะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการสร้างรุ่นแรกอีกเป็นครั้งที่สองก็คือเหรียญข้างกนกปีสามห้านะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกเหมือนกันนะครับแต่สร้างคนละครั้งนะครับไข่ปลาเนี่ยจะสร้างแค่ห้าร้อยเหรียญส่วนข้างกนกเนี่ยจะสร้างประมาณ สามพัน เหรียญนะครับ แล้วก็จะมีรูปหล่อนะครับฐานสูงฐานเตี้ยนะครับจะสร้างประมาณห้าร้อยองค์เช่นกันก็ถือว่าเป็นอะไรที่นิยมมากๆนะครับ ราคาสูง นะครับแล้วก็ ล้อแม็กแบบนี้แหละครับ ที่คนนิยมนะครับองค์นี้เปิดไม่แพงนะครับเพราะว่าได้มาเบาๆครับก็แบ่งปันนะครับถ้าไปเจอสายตรงเข้าเนี่ยนะครับผมว่า เหรียญนี้เนี่ยสภาพแบบนี้นี่ ต้องเอาสองเอาสามคูณนะครับ ของราคาที่ผมเปิดนะครับงั้นท่านใดที่ชอบของดีปีลึกที่นิยมนะครับอยู่ในกลุ่มที่นิยมแล้วก็มีในรายการประกวดก็แบบนี้เลยนะครับทักสอบถามมาได้นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดเหล็กน้ำพีมวลสารร้อยปีนะครับเด่นอยู่นี้ก็จะเป็นด้ามเงินนะครับ ลงยาแดง หมายเลขสามสาม จำนวนการสร้างเพียงหนึ่งร้อยเล่มเท่านั้นนะครับตอนออกใหม่เนี่ยโอ้โหแพงมากเลยนะครับ ดังนั้นนี่เล่มนี้นี่ผมได้มา ไม่แพงนะครับได้มาเบาๆนะครับ มาพร้อมแท่นวาง นะครับในราคาที่เบาๆเลยนะครับท่านที่มองหาอยู่ก็ ทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดขนาดห้านิ้วนะครับเป็นมีดวาระพิเศษ วัดสร้างเองออกปีหกสี่นะครับนั่นคือรุ่นมหาบารมีร้อยปีปุญญากาโมนะครับเป็นมีดที่สร้างน้อยเพียง หนึ่งพัน เล่มเท่านั้นนะครับ ลายต่อก็เป็นลายยันครู นะครับส่วนใหญ่แล้วลายแบบนี้เนี่ยจะมีเฉพาะในมีดวาระพิเศษนะครับเพราะว่ามีดวัดปกติเนี่ยก็จะมีห้าลายมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ มีดที่ตอกลายยันครูแบบนี้ก็จะถือว่าได้รับความนิยมสูงนั่นเองโดยเฉพาะรุ่นนี้ก็ถือว่าสร้างน้อยนะครับเพียง หนึ่งพัน เล่มเท่านั้นนะครับ พิเศษนะครับเล่มนี้นะครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งนะครับต่อโค้ดพัดร้อยนะครับ สภาพนางฟ้านะครับเก่าเก็บอย่างดีนะครับใครที่มองหาอยู่ก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนอีกรุ่นนะครับก็จะเป็นนะครับมีดในตำนานนะครับนั่นก็คือ มีดวัดที่ต่อโค้ดอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกนะครับออกปีหกสิบ นะครับต่อโค้ดตัวพระนะครับ ลายหน้าเกี้ยวแบบนี้ถือว่าเป็นลายหน้าเกี้ยวยุคเก่าที่ได้รับความนิยม เพราะว่าลวดลายสวยงามมากนะครับ การ ทำมีด ในยุคเก่าเนี่ยนะครับหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสองเนี่ย จะเห็นได้ว่านะครับมีความปราณีตมีดจะเป็นมีดที่ออกมาค่อนข้างที่จะสวยสดงดงามมากๆนะครับ ที่สำคัญนะครับเล่มนี้ ด้านและฝักทำจากไม้ขนุนตายพรายนะครับ ถือเคล็ดนะครับในการหนุนดวงชะตาหน้าที่การงานการเงินให้นะครับ เล่มนี้ก็มีรอยจานทั้งสองข้างเลยนะครับที่ฝักแต่ก็ถือว่าเลือนลางไปแล้วแต่ก็ นะครับถือว่าหลวงพ่อได้ จานแล้วก็ได้ เสกซ้ำให้อีกรอบนะครับท่านที่มองหาอยู่ก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนรายการนี้ก็จะเป็นนะครับ มีขนาดห้านิ้ววาระพิเศษนะครับรุ่นฉลองระฆังปีหกสาม นะครับ ก็ ถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมนะครับตอนนี้นะครับ เนื่องจากผู้ที่นำไปใช้บูชาเนี่ยนะครับมีประสบการณ์ดีๆเยอะแยะมากมายนะครับ ใบเหล็กอาถรรพ์เนี่ยจะไม่ค่อยเจอนะครับขนาดใบที่เป็นเหล็กธรรมดามีดวัดปกติเนี่ยนะครับก็ยังมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดังนั้นใบที่เป็นเหล็กอาถรรพ์เนี่ย ย่อมมีความศักดิ์สิทธิ์มากกว่าแน่นอนนะครับด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับ มีให้บูชาครับก็คือ หนึ่งจุดห้า นิ้ว สองจุดห้า นิ้ว ห้า นิ้วแบบนี้แล้วก็ เจ็ดนิ้ว เก้า นิ้วนะครับถ้าสอบถามมาได้นะครับ อีกเล่มก็จะเป็นนะครับมีดขนาดห้านิ้วครับมีดวาระปกติวัดสร้างเองออกปีหกสี่ ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นี่ บอกเลยนะครับของปีหกสี่เนี่ยหายากมากๆนะครับ ราคาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าพอๆกันกับมีดวาระเลยนะครับ เนื่องจาก สร้างน้อยหายากนะครับราคาออกจากวัดก็สูงแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่ชอบมีดที่หายากๆนะครับ สร้างน้อยๆนี่ก็แบบนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ แต่ถือว่าราคาเนี่ยลองทักมาสอบถามดูได้นะครับอาจจะนะครับ ไม่ได้สูงอย่างที่คิดนะครับ สำหรับอีกประสบการณ์นะครับที่พี่ท่านหนึ่งนะครับได้พูดคุยกันวันนี้นะครับก็เล่าให้ฟังนะครับ พี่ท่านนี้นี่มีเพื่อน เป็น คนขับรถน้ำมันด้วยกัน นะครับที่อายุมากกว่าครับเป็นเพื่อนรุ่นพี่นะครับ ก็บังเอิญนะครับเป็นโสดนะครับ ทำให้ค่อนข้างที่จะ มีตังค์ว่างั้นเถอะ สาวแก่แม่ไม้ก็มาติดนะครับก็จะมีคนหนึ่งนะครับที่ หน้าตาก็ไม่ได้ดีอะไรเลยนะครับ ก็มาติดนะครับ แล้วก็ ทำของใส่นะครับโดยไป นะครับว่าจ้าง นะครับ ท่านหนึ่งนะครับ ถ้าเอ่ยชื่อมาเนี่ยรู้จักกันทั่วประเทศนะครับ ก็ในราคาหลักแสนนะครับเพื่อจะให้ได้น้ำมันพรายมาสองขวดแล้วก็พวก ของต่ำทั้งหลายนั่นแหละที่อยู่ใน เอาไว้ไว้ที่แบบเกี่ยวกับทำของนะครับ นะครับพี่ท่านนี้ก็รักหลงนะครับทั้งที่แบบโอ้โหหน้าตานะครับไม่ได้ดีอะไรเลยเพราะที่จะรักที่จะหลงนะครับ และอย่างนะมารู้มาอีกทีหนึ่งก็คือผู้หญิงคนนี้ มาปอกลอกเอาเงินไปเลี้ยงผู้ชายอีกนะครับขณะที่พี่ท่านนี้เนี่ยรู้นะครับว่าถูกหลอก ร้องไห้นะครับแต่ก็ยัง ตัดใจไม่ได้นะครับคิดถึงตลอดเวลานะครับต้องไปหานะครับ ก็ นะครับพอดีพี่ท่านนี้เนี่ยเช่าหาบูชามีดก็มีดธรรมดานี่นะครับ มีดวัดปกตินี่แหละผมถึงบอกไงว่าขนาดมีดวัดใหม่ๆเนี่ยยังศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดังนั้นมีดวัดเก่าๆเนี่ยจะมีความศักดิ์สิทธิ์มากขนาดไหนนะครับก็ใช้มีดเนี่ยนะครับไปทำน้ำมนต์ ลดล้างสิ่ง สกปรกพวกนั้นนะครับ ปรากฏว่าพี่ท่านนี้นี่จากที่หน้าดำคล้ำเครียดนะครับกลับมาหน้าใสเหมือนเดิมแล้วก็บอกกับพี่ ท่านนี้เนี่ยว่านะครับไม่ได้คิดถึงไม่ได้อยากเจอไม่ได้อะไรกับผู้หญิงคนนี้อีกแล้วนะครับเนี่ยนะครับดูด้วยความ ศักดิ์สิทธิ์ของมีดหมอของหลวงพ่อนะครับดังนั้นนี่ใครที่ผ่านเข้ามาดูคลิปผมแล้วยังไม่มีเนี่ยผมเสียดายนะครับเสียดายแทนนะครับ ดูคลิปผมแล้วศึกษาแล้วเนี่ยไม่เช่าที่ผมก็ได้นะครับไปเช่าที่ที่ใครก็ได้นะครับผมไม่ได้ว่านะครับผมมีหน้าที่เผยแพร่บารมีนะครับแต่ลูกค้าเนี่ยเขาไว้ใจผมดังนั้นเนี่ยผมจึงกลายเป็นพ่อค้าเต็มตัวเพราะว่าเขาไม่ไปซื้อที่อื่นนะครับบางท่านเนี่ยผมบอกไปซื้อที่อื่นเขาไม่ไปนะครับเขาจะซื้อที่ผมนะครับเขาจะเช่าหาที่ผมนะครับ ดังนั้นนี่ ผมจึงกลายเป็นพ่อค้าแบบเต็มตัวไปโดยปริยายนะครับ ดังนั้นนี่ท่านใดที่ศึกษาแล้วไม่เช่าที่ผมก็เช่าที่อื่นก็ได้นะครับ แค่ผมอยากจะให้มีไว้บูชานะครับ ขนาดเล็กสาริกาเนี่ยพกติดตัวได้นะครับ สองจุดห้า นิ้วนะครับ พกติดตัวได้นะครับผู้หญิงเนี่ยใส่กระเป๋าสะพายไปได้นะครับ ขนาดห้านิ้วขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นอาวุธก็ไม่สะดวกก็ นะครับเหมาะที่จะอยู่ในบ้านในหิ้งบนหิ้งนะครับ ก็บูชานะครับไว้ถอนแก้กันได้นะครับ สิ่งเร้นลับเหล่านี้มีจริงนะครับ ใครจะบอกว่า ห้าจี แล้วไม่มีหรอกนะครับ อันนั้นก็เรื่องของคุณนะครับ ผมบอกเลยว่าหลายๆท่านเนี่ยเขามีความทุกข์เรื่องพวกนี้นะครับ ดังนั้นนี่ แม้แต่ชีวิตเราทุกวันเนี่ยร้านค้าต่างๆเนี่ย ถ้ามีมีดหมอไป นะครับแก้การถอนนะครับแก้อาถรรพ์ต่างๆได้นะครับสิ่งไม่ดีไม่ไม่มารบกวนเนี่ยยังไงเราถ้าเป็นร้านค้ายังไงก็ขายของดีนะครับถ้าเป็นห้างสำนักงานต่างๆเนี่ยมันก็จะมี นะครับผู้คนมาติดต่องานการงานก็จะดีนะครับ มีดหมอเปลี่ยนชีวิตผมมาเท่าทุกวันเนี่ยนะครับผมไม่จำเป็นต้องมานั่งโม้ให้ใครฟังเลยนะครับว่า ดียังไงนะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณรู้จักผมจริงๆเนี่ยนะครับได้คุยกับผมจริงๆเนี่ยคุณจะรู้ว่ามีดหมอเนี่ย โดยเฉพาะเล่มแรกที่ผมบูชาก็คือปีหกสิบเนี่ยนะครับเปลี่ยนชีวิตผมมากขนาดไหน นะครับ ถ้าผมมีโอกาสเนี่ยผมจะนั่งคุยนะครับ นะครับถ้ามีรายการใดมาสัมภาษณ์ผมเนี่ยผมจะพูดให้หมดเลยนะครับว่ามัน ตั้งแต่บูชามีดหมอ เล่มแรกของผมเนี่ย ที่ได้บูชามาเนี่ยชีวิตผมเปลี่ยนขนาดไหนนะครับผมเลยอยากจะให้ นะครับเพื่อนๆหรือผู้ที่เข้ามา รับชมคลิปผมแล้วนะครับอยากจะให้มีประสบการณ์ดีๆเหมือนกันนะครับ บางท่านเนี่ย เช่าบูชาไปถูกหวยก็มีนะครับ หรือว่าอะไรๆก็ดีในชีวิตดีขึ้นมาเลยนะครับขอให้มีความศรัทธานะครับ อย่า นะครับอย่าคิดแค่ว่า มีแล้ว ตามเขาเขาบอกว่าดีก็ดีตามเขานะครับไม่ได้ศรัทธาอะไรนะครับแล้วก็หวังพึ่งมากเกินไปนะตอนที่ผมบูชาครั้งแรกผมไม่ได้หวังไม่ได้หวังพึ่งอะไรเลย นะครับเพราะผมก็ยังไม่ได้จะศรัทธาอะไรขนาดนั้นแค่อยากจะมี นะครับแค่อยากจะมีแล้วก็ศึกษาไปเลยก็เริ่มจะ เริ่มจะมีความศรัทธา ศรัทธาขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่เคยที่จะไปหวัง อะไรมากนะครับอย่างผมค้าขายเนี่ยผมก็จะยกขึ้นอธิษฐานแค่วันนี้ก็ขอให้มีลูกค้าแค่นั้นนะครับผมไม่ได้บอกว่าต้องขายได้เท่านั้นเท่านี้ต้องให้ชีวิตผมร่ำรวยไม่ใช่นะครับ เอาแค่แบบมีลูกค้าทักมาได้เผยแพร่บารมีได้พูดคุยก็โอเคนะครับ แต่ณปัจจุบันนะ ทำมา จะสองปีแล้วนะครับ พลิกชีวิตให้ดีจริงๆนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่อยากจะมีประสบการณ์ดีๆในชีวิตเนี่ยก็ลอง ลองบูชาดูนะครับ ไม่เสียหลายนะครับของพวกนี้นะครับเพราะคนที่มีประสบการณ์เนี่ยเขามีมา จังๆนี่เยอะมากๆนะครับมีไว้เนี่ยดีกว่าไม่มีแน่นอนนะครับผมบอกเลยนะครับ ท่านที่มองหาอยู่ก็ทักมาได้เลยนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่นี้ให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน